สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นเหมือนแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยสำหรับพี่ๆน้องๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือเปลืองค่าเน็ตก็ตาม UgPhone ช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท แต่ถ้าเรายิ่งซื้อแพ็คหลายวันก็ยิ่งถูกเข้าไปอีก ตัวแพ็กเกจแนะนำอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเท่าตัวนี่ แต่เราจะได้สเปคที่แรงกว่าถึง 3 เท่าตัวเลย ซึ่งตัว MVP อาจจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่านะครับ ใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ใต้คลิปไว้ได้เลย Candy ดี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  อันนี้ก็จะแบ่งเป็น 3 วิธีแล้วกันว่าใครสะดวกฟาร์มแบบไหนก็ฟาร์มแบบนั้น แต่ทำไว้ให้เลือกแล้วว่ามี 3 รูปแบบ นั่นก็คือ AFK Shamble ปล่อยแพ้แล้วก็ชนะ 50 wave แต่ละอย่างมีดียังไง AFK Shamble นี่ไม่ได้ลองเลย เพราะว่าไปฟาร์มเองน่าจะคุ้มกว่า ไม่น่าคุ้ม AFK Shamble นี่เอาไว้สำหรับคนที่ไม่สามารถปล่อย AFK ไม่สามารถปล่อยบอทได้ ไม่สามารถ AFK ได้ คือแบบต้องเล่นมือเท่านั้น อ่ะก็ AFK Shamble ได้ ปล่อยแพ้ก็อาจจะสำหรับคนที่พอมีทีมแต่ไม่สามารถจบชนะ 50 wave ได้ แต่ปล่อยบอทได้ประมาณนี้ก็จะได้1,000ถึง1,500 candy ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีครึ่งไปได้ประมาณนี้ตกวันละล้านถึงล้านหก candy ต่อวันสแตมไม่ได้เพราะไม่ชนะ ส่วนรูปแบบสุดท้ายชนะ 50 wave อันนี้คือคุ้มที่สุดและส่วนตัวก็ใช้ด้วย จะได้ประมาณ 20,000ถึง27,000 อันนี้สุ่มเอาเลยวัดดวงเผลอๆ30,000มีให้เห็น จะใช้เวลาประมาณ 11ถึง13 นาที จริงๆ ถ้าใครเล่นมือจะจบประมาณ 8-9 นาที เพราะว่าจะสามารถใช้ skill ของตัวใหม่ที่กด nuke แล้วบูมหายไปได้เลย แต่นี่คือปล่อย AFK เราจะไม่ไปยุ่งอะไรกับมันเด็ดขาด ให้มันเล่นของมันเอง ก็จะได้ประมาณ 27,000อ่ะอย่างที่รูปเห็นเลยสแตม3อัน สแตมค่าฟาร์มวันหนึ่งก็ 350 สามารถเอาไปแลกของในเกมได้อีก บุมบัมบาลาบัมซัมเบ้ candy ก็ตกวันละ 2-3 ล้าน candy ถ้าไม่ฟาร์มแบบนี้ก็มีอีก2แบบไปฟาร์มได้ แต่ส่วนตัวแนะนำให้ฟาร์มแบบ 50 wave คุ้มสุด เพราะได้ของอีก อีเวนต์อยู่ประมาณ 50 วัน ก็คิดดูสแตมตกวันละ 350 50 วันก็บึมบัมแลกกันได้เกมปิด ส่วนทีมที่จะใช้ เอาจริงๆใช้เป็นทีมของอัปเดตฮาโลวีนได้หมดเลยนะ แต่ว่าที่เอานารูโตะมา เพราะเราไม่ได้มีแค่1 Nuaydon เรามีถึง2 Nuaydon นั่นเอง ก็เลยต้องใช้นารูโตะมาแบกตีบอส เพราะเลือดบอสสำหรับลง 3 คนจะประมาณ 55 trillion ก็เลยเอานารูโตะมา แต่ถ้าใครลงคนเดียวก็ใช้ทีม full ฮาโลวีนได้ ยังไงก็ผ่าน และเหตุผลที่ใช้3ตัวละครเพราะว่าจะเอา MVP ด้วย ถ้าเราได้ MVP โอกาสของ drop จะมากกว่าชาวบ้าน นี่อย่างรหัสหลักเดี๋ยวให้ดูเลย อย่างรหัสนี้ที่ได้ M คือฟาร์มได้มา 7 ล้าน candy แล้ว ส่วนรหัสรองฟาร์มได้ 5 ล้าน candy 6 ล้าน candy อ่ะรหัสหลักได้เพิ่มมาตั้งล้าน candy ก็ตามมัน อันนี้ไม่บังคับนะ อันนี้เป็นแค่ optional เป็นทางเลือกก็คือเล่นเกมนี้จนเข้าเส้นอะเอาง่ายสำหรับใครที่เล่นคนเดียวหรือมีเพื่อนเล่นด้วยก็ไปแบ่งกันเอาเองแล้วกันว่าใครจะเอา MVP อ๋อแล้วก็ Boost แนะนำถ้าใครใส่ตัวละครอีเวนต์ใหม่มาได้จะดีที่สุด และตัวที่แนะนำถ้าใครอยากได้ boost เยอะสุดคือคิระ คิระเลยคิระจะมี ทั้งตัวของมันเอง แล้วก็ skin มิสะมันจะได้ประมาณ 75%จากตัวเดียว ตัวอื่นก็ได้แค่ 50 ถ้าใส่คิระบวก skin มิสะก็จะได้ 75%จะเป็นอะไรที่คุ้มสุดละเนี่ยคิระ50 มิสะ25 ส่วนตัวอื่นบวกแค่ 50 50 50 แต่ต้อง EVO ด้วยนะ ถ้าไม่ EVO ก็บวกแค่ 25 ตามนี้ โอเค ส่วนปุ่มเดี๋ยวเข้าไปบอกในเกม มี MVP ขึ้นบนหัวก็นับจาก damage ใครทำ damage ได้เยอะสุดคนนั้นก็จะได้ MVP MVP ก็จะได้รางวัลมากขึ้นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา และ Setting จะไม่เปิด Auto Ready กับไม่เปิด Seamless สำหรับชนะ 50 ตานะ เพราะถ้าเปิดนี่คือโคตรหน่วงรอมาแล้ว ปุ่ม 1 เลือกไอดอล2 3เป็นกด Start ก็คือวางไอดอลไปในตัวพร้อมกับกด Start ปุ่ม 4 เป็นเลือกนารูโตะ5 6 เป็นวาง จะวางเป็นขวาล่างนะ ส่วนมากจะวางเป็นมุมขวาล่างทั้งหมด 7 เป็นเลือกลูลูช8 9 เป็นวาง 10 เลือกอลูคาด12 11 12 วางอลูคาด จริงๆ ตัวละคร เราจะใช้เป็นตัวอะไรก็ได้จริงๆนะสำหรับตัวอีเวนต์ฮาโลวีน ที่เลือกลูลูชมาเพราะมันมี summon บวกกับ skill passive มันขี้โกงด้วยกับอลูคาดมัน buff เพื่อนได้ ส่วนนารูโตะก็เอามาปิดบอสเพราะบอสมันเลือด 55 trillion พูดถึงปุ่มวางเสร็จแล้ว ไปหน้าถัดไป ปุ่ม 13 จะเป็น Unit Manager กดที่ Unit Manager 14 จะเป็น Auto Upgrade 15 จะเป็นปิด Unit Manager 16 เป็นเปิดหน้า Ability 17 เป็นกด Toggle All 18 เป็น Close 19 จะเป็นปุ่มเลือกการ์ดเดี๋ยวรอ wave 10 ก่อน การ์ดจะมาทุกๆ 10 wave นี่19 จะเป็นการ์ดเป๊ะ ก็เล็งไว้ดีๆแล้วกันอย่าให้มันไปโดน ปุ่มลบตัวใน Unit Manager และ 20 จะเป็นกด Confirm พร้อมกับ Replay เนี่ย19 ก็วางดีๆแล้วกันจะให้มันไปโดนลบตัว ส่วนปุ่ม 20 ก็เป็น Replay กับกด Confirm การ์ดทีนี้เราจะได้ไม่ต้องมาห่วง delay การ์ดฝั่งซ้าย 2 ใบจะเป็น buff ส่วนมาก แต่ฝั่งขวา 2 ใบจะเป็น debuff ก็ให้เลือกฝั่งซ้ายจะดีที่สุด แค่นี้ละปุ่มเสร็จละที่เหลือก็รอให้ชนะ นั้นขออนุญาตตัดไปตอน wave 50เลยกันตอนใกล้จบ บอสก็จะเลือด51 trillion เพราะลง 3 คนนะ และ MVP ก็เป็นของ Nuaydon เพราะตัวอื่นไม่ได้วาง จริงๆก็อยากให้จบเร็วก็เอาตัวรองช่วยวาง หรือถ้าใครลงด้วยก็เอาให้คนนั้นช่วยวางจะได้จบเร็วๆ จริงๆ skill มันต้อง auto นะ แต่อันนี้คือเก็บไว้จะได้จบไวๆ แต่จริงๆเวลาเขาปล่อย AFK มัน นั่นแหละ 11 ถึง 13 นาทีโดยประมาณ แต่ข้านั่งกดมือแป๊บเดียว 8 นาที 9 นาที ก็จบที่เรียบร้อย 9 นาที ได้มา 22,000อ่ะ มันจะสุ่มเนี่ยแหละ แต่ก็ไม่เข้าใจระบบ MVP เหมือนกันนะ เนี่ยตัวหลักได้ 22,000 boost ก็เยอะอยู่ แถมได้ MVP แต่ตัวรองเนี่ย ตัวรอง boost 300%แต่ก็ได้ประมาณเท่ากัน แต่พอเวลาฟาร์มโดยรวมแล้ว พอมาดูอีกทีตื่นมาอีกวัน กลับไม่ได้เท่ากัน ก็งงเหมือนกันกับระบบ MVP ประมาณนี้เท่านี้ก็หมดละสำหรับใครที่มีทีมแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาบอกคนอื่นได้นะครับ ว่าใช้ทีมอะไรผ่านกัน ส่วนตัวก็จะใช้กอลลี่นารูโตะเพราะว่ามันปิดบอสได้ดีสุดแล้ว มันเป็น pure damage ที่แรงสุดในเกม และตัวฮาโลวีนอื่นๆ เอามาแค่ประดับแล้วก็เอามาช่วยนิดๆหน่อยๆ support แต่ damage หลักๆคือนารูโตะเลย แต่จริงๆใช้ทีม full ฮาโลวีนก็ได้นะ ทีมจากตัวพวกเนี้ยใช้ทั้งหมดอะยังไงก็ผ่าน ลองมาละ ส่วนที่เอามา 3 ID เพราะว่ากำลังหาลูลู shiny อยู่เพราะว่าเป้าหมายเดียวสำหรับผู้เล่นในเกมตอนนี้ก็น่าจะหาแค่ตัว shiny แล้วแหละ ตัวพวกนี้ก็มันทางผ่านอะหลักๆคือหาลูลู shiny แต่ถ้าใครจะปล่อยแพ้อย่างเดียวอะมันก็ได้ candy คุ้มแหละอ่ะก็เอามาสุ่มตัวเพื่อหาทีม AFK ให้ผ่าน พอได้ตัวเสร็จปุ๊บ สิ่งที่ควรหาเลยก็น่าจะเป็นสแตมป์นั่นแหละ เพราะสแตมป์คือสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับอัปเดตนี้ละ ลองคิดดูนะ เราได้ทั้ง stat shard essence candy reroll pearl โอ้โห คือฟาร์มให้ชนะ 50 wave ไหมก็คุ้มสุดละ ไม่น่ามีอะไรคุ้มกว่านี้ละ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการหาลาบูบู shiny นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้กัน แต่ cosmetic เท่าที่ไปดูมาละ เละสมแล้วที่เป็นอนิเมะเละ stand ปล่อย AFK มาตั้งแต่เกมเปิดไหนขอดู skin มิสะหน่อยดิมันต้องสวยมากแน่เลยไหนดูซิมิสะมิสะเกม